อ่าเด้อว่าเด้อพี่น้องกินข้าวกินข้าวยานลวงเมลวงเมกินแล้วก็ให้สังกะหรี่อึ่งกินต่อ กับข้าวโรงพยาบาลวันนี้ข้าวสวยค่ะ สวยมาก สวยมาก เพราะว่ามันเป็นข้าวยำเที่ยงครับ <laughs> เอาเอาซอนไปไว้ได้แล้วบัดนี้นะเอาบไดยิบซอนมาติเอาเป็นประสาทแล้วซอนก่อนจ้า กินข้าวพี่น้องกินข้าวมื้อนี้โรงพยาบาลเลยเฮ็ดหยังให้กินพะโล้พะโล้เป็ดหรือไก่บุนี้นะอันนี้คือสิแม่นน้ำจิ้มพะโล้เนาะแจ่วส้มพะโล้เนาะนี่นะแม่นบ่บ่รู้คือกันบ่เปิดดอกการเปิดเหลือพี่น้องกินข้าวมันมีคลิปยังไทยไทยกินข้าวอยู่โรงพยาบาลเนี้ยอืมมันนี้แซ่บกว่าล่ะเพราะฉะนั้นกินกับแจ่วส้มคือสิแซ่บเนาะพะโล้นะที่คานเปิดเป็ดหรือไก่วะ
ไก่
ไก่ติจะคือรู้ว่ามันเป็นไก่
ปีกสิ
ปีกไก่ติเบิ่งซะได้ว่าเป็นปีกไก่ว่าพี่น้องเจ้าเบิ่งด้วยเมียค่อยว่าไก่ไว้นะคันว่าเขาว่าไก่เขาต้องไก่นำเที่ยงบ่ได้เด้เที่ยงเมียนะปีกหนึ่งอีกปีกหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดมือซะตกตกซะใส่มือเลยแล้วค่อยอ่ะค่อยสดกินบ่ถนัดอืมจับหน่อยจักหน่อยไม่ใช่ผู้ดีตีนแดงนี่ผู้หายตีนดำผู้หายตีนเปิ่มผัดเห็ดพี่น้องผัดเห็ดพะโล้แซ่บอยู่เบิ่งผัดเห็ดแซ่บประมาณนี้นะเช้านี้ข้าวต้มจืดจืดมันมันเนียนพี่ตายหรอ ผัดเห็ดผัดเห็ด เออมื้อนี้แซ่บพอละ เอากินต่อแล้ว มาเด้อมาเด้อ มื้อนี้สงสัยสิเนี่ยเมียบ้านละ เออเนื้อหมูยักษ์ๆเว้ย คือสิแม่นเพิ่นซื้อเนื้อหมูมาไว้หลายๆยัดใส่ตู้เย็นไว้ติเป็นยับๆแต่ว่าแซ่บอยู่ ซื้อหลายบ่ได้เด้อเพิ่นสิบ่เฮ็ดให้กิน ที่นั่นที่นี่ไปซื้อกินเองบ่สิว่าอีกแล้วเนาะ พะโล้แซ่บอยู่พะโล้น่ะแซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวโรงพยาบาล เบิดแบนไปได้ ตอบให้แน่มือมาฮอตบ่มือสต็อปบ่สวัสดีครับสวัสดีครับ